สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมดีๆนะครับผมช่องมุกตาพาเพลินนะครับ วันนี้เราจะพาไปอ่ะอัปเดตสถานการณ์ที่กกอกนะครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลเนาะ นะครับ ก็ ลุงก็กำลังขนของนะครับผม
ก็ดีนะ เพื่อว่าเราจะไป ไว้ผู้นี้ไปเลยโยนความความสุขออกมาโยกมาโยกความสุขทิ้งไป หักยายใจ มีแฟนคนเดียวหาเอาไหม แต่ถ้า ทั้งใจ
มันมีเส้นเสื้อสองลำผมหาว่าท่านพ่ออยู่สีแดง
เต็งใส่หมอ ลำ
รถรถรถลุงลุงหน้าป๋าเป็นคนขับแม่คือว่าไปตรงหน้ารถตรงแคบอ่ะนะ มันไม่ผู้ใดนั่นอยู่แล้วก็เอานั่นเอง
ไม่ไป ไม่ไป ไป ไปทำไมยืนอยู่นี่
ผมไปซื้อรถอยู่พุ่น มองไหน เขาไปส่งหอดบางเยียบเลย
อ่านะครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าร้าน อ่าองค์พ่อปู่ปริจิตรนะครับผมจ้าเอ๋ รู้สึกยังไง
ขอพรองค์พ่อปู่
อ่า
ชีวิตก็ดำเนินต่อไปนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณพี่เคซี่นะครับ
เออ หน้าบ้านทุกคนก่อนจะไปไหนมาไหนเก็บข้าวของประตูให้มิดชิด ถอดปลั๊กไฟ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ดี เขาก็เอ่อ พายุจะมาน่ะอืมเขาให้เขาให้เก็บ ข้าวของ คนไหนไม่อยู่แบบบ้านย่าคำชัยแบบนี้ถอดเลยปลั๊กถ้าเขาจะไปนี่ แค่นั้นล่ะ
ตลาดแดง มรกต
ข้าวของที่องค์ปู่แล้ว กราบขอบคุณ
นี่ยายลองเหงื่อแตกนะครับถึงกับเหงื่อแตกนะครับ
มันฮ้อนเนาะ ค่อยฮ้อนค่อยใส่สุดอันนี้
ต้องเติมแป้งแล้วเนี่ย
โอ้ยบ่เติมได้ยังสิเมื่ออาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็ออกมา
มา แป้งเริ่มละลายนะครับยายจำลอง
นั่งอยู่เนี่ย
แต่ว่าปากแดงคือเก่า
อืม ถ้าเขาจะทุบองค์ปู่จริงๆ
งามคือเก่า
ก็ใจหายค่ะคุณยายเขาบ่ทุบดอก แม่นผู้ใดสิมาทุบ
ผู้ใดสิกล้าดิ
อืมใครสิกล้าทุบของหลวงกระโด
เรายึดเป็นของหลวงเราต้องลงสีเนาะ
อืม
ทาสี
มันไม่ใใช่พื้นที่ที่จะกราบไหว้คนน่ะอยู่ที่ไหนก็กราบไหว้ได้
ครับผู้ จะได้ต่อเนี่ย <laughs> ถ้าผู้ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้
ถ้าผู้จะเอายังไงต่อ
ไม่รู้ดีเดย์ล่ะ
ฮะดีเดย์ก็อยู่นี่แหละ
อยู่นี่เหรอ
ดีเดย์ไปไหนไม่ได้แล้ว นั่นแหละเพราะว่าลูกเข้าโรงเรียนแล้ว
เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
ใช่แล้ว รออยู่นี่แหละ
เอออยู่นี่
เพื่อได้อัปเดตสถานการณ์อ่าหน้าบ้านลุงพลเนาะนะครับผมเหมือนเดิม
อ่าใช่เออ
เราก็ถ่ายองค์ปู่นี่เด้อ แม่นเขาก็อยู่นี่แหละ
เราทุกคนก็
เพราะว่าลุงกับเราก็สิกลับมาหาอยู่ดอก
ต้องใส่นอกเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่นุนาได้ไปไหม
ครับผม ไปวันนี้เหรอ วันนี้ไม่ได้ไป
แต่ว่า
วันหน้าก็อาจจะไปเยี่ยม ไปเยี่ยม
ใช่ไหมอ๋อ
แต่ไปเลยก็คงไม่สะดวก
เนาะ
อืม
นะครับเขาอยู่นี่เขาก็อยู่นี่ไป
ค่ะ
แมน
จ้าอยู่กับพี่น้องดีเดย์
ไปนอนบ้านนั้นว่างเยี่ยมจักมื้อกันนะ
เออ ไปเป็นบางครั้งบางคราได้อยู่ เพิ่นไปนอนเลยได้นี่
อืม ตอนนี้ไปสิไปนอนเลยแม่นบ่
ไปนอน อืมเพิ่นจะไปนอน แต่อาจจะเป็นช่วงไปไปมามายังไม่ได้ไปอยู่เลย ต้องไปทำบ้านก่อน ต้องไป ทำห้องน้ำก่อนเนาะ ต้องไปเตรียมที่เตรียมทางเนาะ
อืม
แมน
เราก็รออยู่นี่ก่อนเนาะ
ไปแล้ว
จ้ะเรารออยู่นี่แหละ เดี๋ยวลุงก็ไปไปมามา
แมนคือคือผมเลย
ถ้าลุงไปไปมามาเรารอได้ แต่ถ้าลุงไปเลยเราก็ อารอไม่ได้ ถ้าไปเลยเรารอไม่ได้
ผมก็
ถ้าปู่พญานาคไม่อยู่เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน อยู่ได้ไหม
แต่ อยู่ได้
ไม่มีปู่พญานาคนะ
อยู่ได้ผมผมต้องอยู่
เหรอ <laughs>
<laughs> ต้องอยู่เพื่อลูกได้ผมอ่ะ
อ๋อ
ไม่น่าจะไปไหนนะมาเลเซียเหรอ
อยู่เพื่อลูก พี่หนูนา พี่หนูนาก็มาถ่ามาถ่ายไลฟ์สดถ่ายคลิปหน้าบ้านลุงสู้ตายแบบสู้ตายเลย
อ่าเหมือนกันผมก็จะอยู่
เพราะเราตั้งเป้าว่าเราจะมาถ่ายทำ ชีวิตลุงพลป้าแตน อยู่ที่บ้านกกอก แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมใจไว้จะไปถ่ายไปถ่าย
ที่วังเยี่ยม
ที่บางเยี่ยม เราไม่ได้เตรียมใจเพราะว่าเราไม่ได้สามารถย้าย
อืม
สำมะโนครัวเรา
ได้ครับ
<laughs> เราไม่สามารถย้ายตัวเราไปได้ตลอดวี
ของ ของทัพผู้ยังสั่งติดดินเลย
แต่เราไปได้เป็นบางครั้งอืม
อ่า ก็อยู่นั่นแหละ
แต่ไปตลอดไม่ได้
อืม
ถ้าภูไปได้ไหม
ถ้ามีรถผมก็จะ
ถ้ามีรถไปได้ใช่ไหม ไปเป็นบางหมายถึงไปตลอด
บ่ทันสอบ
เอาไป ไป ไปมั่งไปขึ้นไปเป็นแถว
อ้าวคุณโชคดีนะคะ ป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านก็ขี้เหงาเลย อยู่นี่เหงาไปเลย
ไป
ตามลุงไป
อยู่คนเดียวก็อยู่แล้วไปอยู่นี่
อืม อืม
เอ
เดี๋ยวไปเจอกัน
อคิด จ้า
คิดได้ก็ถูกแล้ว
น่าจะคิดตั้งนานบอก
เออ
ขี้เหงา
เอา
โอ้ยถ้าเป็นอันนี้ได้ตั้งนานแล้ว
เหงาขนาดนี้
ไป รอแม่แต่น้องปลาก่อน อะไรนะ
เออคนนี้เตา
โอ้โห หมวกก็สีส้ม ตุ้มหูก็สีเหลืองเอาแม่งทุกสีเลยว่ะ
เดี๋ยวพี่เฟื่องตามไป
ไปด้วยไปด้วย
อ๋อเดี๋ยวพี่เฟื่องตามไปนะ
ไปด้วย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  ก็ไม่แน่หรอก
เดี๋ยวแม่จำลองตามไป
ก็ไม่แน่ค่ะ ตอนนี้ดูสถานการณ์ล่วงหน้าและล่วงหลังก่อน ว่ามันเป็นแบบไหน ว่ายังบ่เต็มเด้อ
โอ้โชคดี
ประกาศประกาศ
นะครับผมตอนนี้ก็เตรียมตัวเนาะนะครับผม ก็มาดูว่ามีใครไปมั่งนะครับ ได้ปะ
ความรู้สึกของคนอยู่คนเดียวว้าเหวนะ อยู่คนเดียวคิดมากด้วยนะ ถ้าหากคิด
ผมว่าตาชาญ
ถ้าหากมี
ต้องไล่
ถ้าหากมี
มาไม่ได้เลยจะไปรถ
ใครหน้าตาจะมาให้ค่ะ ยะหนิงอ๋อรอเกียรติน้อยก่อน
อ่านะครับผมตอนนี้ลุงก็กำลังจะเดินทางเนาะนะครับอ่า เดี๋ยวดีเดย์ก็มีภารกิจนะครับผมต้องไปช่วยงานพี่ตั้มที่คอกหมูเนาะนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมทุกท่านนะครับ ที่ ชมคลิปให้มุกตาพาเพลินนะครับชมโฆษณาเนาะนะครับก็ขอขอบพระคุณยอดผู้ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ